โห มันช่างลำบากยากเย็นเอาโอ๊ย มันช่างลำบากยากเย็นอะไรขนาดนี้เนี่ย โอเค สวัสดีทุกคนอยู่กับผมคนเดิมเพิ่มเติมคือแก๊สเกม ไหนๆ ความทรงจำเครื่องผมมันก็เริ่มโล่งแล้วก็มาถ่ายเกมที่มัน memory เยอะไหมไม่รู้ แต่ผมคิดว่าน่าจะพอได้อยู่ ตอนนี้นะฮะเราได้ยินเสียงกรีดร้องจากที่ไหนไม่รู้นะฮะ สวัสดีกันเมฆ
สวัสดี
สวัสดีท่านผู้ชมด้วย สวัสดีนี่น้องผมเอง น้องที่ชอบนั่นแหละ มันเท่าไหร่เนี่ยก็แม็กมันต้องเท่าไหร่13โอเคได้อยู่
โอ๊ยน้องลืมเปลี่ยนพลัง น้องยังใช้พลังน้ำแข็ง
โอ้เราจะมายกทีวีกันนะฮะ บ้านผมนี่แค่ผม ยกแค่เสาสัญญาณก็จะ แขนขาดตายแล้ว
ผมมายกเฮลิคอปเตอร์
จะมาถ่ายยาวๆ ไอ้เมฆแกอยู่ไหน มาเจอกันที่ ลูกปั้นหิมะนี่ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ Subscribe
ไอ้นี่มันแกล้งน้องอ่ะ
เอ ใครบูลลี่แกเมฆ อยู่ไหน
มันมีไอ้ตัว
โอ้คริสต์มาส
ไหนอ่ะ
โอ้โห
ไหนบ้านคริสต์มาสตรงไหน
ทำไมเราเจอแต่ นี่ฉันอยู่ในไหนเนี่ย ฉันไม่ได้มา โอ้โหนิวเคลียร์
น้องจะฆ่ามัน
ฆ่าใคร
ไอ้ที่มันปล่อยพลังใส่น้อง
ถามก่อนฝรั่งรู้เรื่องไหมฮะ
ฮะ
Sorry for ไม่อยากพูดฝรั่งอ่ะ แล้วพวกนี้ก็ทำการ AFK
ไหนเนี่ยต้นน้ำอยู่ตรงไหนน้องไม่เห็นเลย
ก็ไอ้ลูกปั้นหิมะที่อยู่ใกล้ๆบายโอพี่เห็นความหายนะ devastate คน พี่เห็นพวก devastate เต็มหมด เอ้ยสวัสดีกันเมฆนี่ไงกระโดดดึงๆอยู่เนี่ยตุ๊กตาหิมะตรงเนี้ย เห็นกันนี่ สวัสดีกันเมฆอยู่เนี่ยอุ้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 ย ถ่ายคลิป
นี่เหรออยู่ตรงกวางนี่เหรอ
อยู่ เออ
น้องเดินอยู่ใกล้ๆ
ถ่ายคลิป อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่นี่เออนั่นแหละพี่อยู่นี่เอง โอเคเราจะมา มันเร็วจังอันต่อไปเท่าไหร่เนี่ยไม่ทันสังเกต โอเค ใครชอบก็กดไลค์ด้วย ถ้าเกิดใครอยากเล่นต่อก็คอมเมนต์นะ อันต่อไปมันเท่าไหร่โอ้โห20,000
เฮ้ยน้องต้องการฆ่าไอ้คนที่มันยกบ้าน
ป่ะ แกแน่ใจนะมัน คนส่วนใหญ่ที่ยก นั่นไงก็ไม่แกโดนเรียบร้อยแล้วไอ้สีดำ คือพอดีเล่นคนละเครื่องครับ แล้วมันเล่นบนทับ ผมเล่นบนแท็บเล็ต ก็ไม่เล่นบนมือถือมันก็เลยนั่นแหละ ไอ้ไม่กระตูใหญ่จังปะอุ้ย rank up แล้วกลายเป็น firm confirm อะไรสักอย่าง
การน้องยกเฮลิคอปเตอร์ น้องไปยืมของลุงตู่มา
เออดิ แล้วลุงตู่ให้ไหม
ให้สิ
โอ้โหหน้าสิงโต
ก็น้อง
ทุกคนครับนี่คือสิงโต happy แบบข้อดีนะ เออ ชอบชอบ โอเคเราจะมารู้สึกว่าคนสร้างจะเป็นคนไทยหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
น่าจะ
คนไทย
โอ้โหก็แม่แกเดินเราจะมาตามเดินตามหลังผู้ใหญ่คนอื่นไม่กัดยกเว้นคนที่แข็งแกร่งกว่าจะมากัดเรานะฮะ สุภาษิตไทย
นั่งเดินเร็วไหม
ไม่รู้ไอ้ที่รู้ๆคือพี่อยู่ท่ามกลางดงตัวอะไรไม่รู้
ตัวเฮีย
เอ้ยแกแม่นี่ช่องดีนะไอ้เมย์แกจะไม่แกไม่มีสิทธิ์พูดคำหยาบ
ไม่
มาอะ
น้องมีสิทธิ์
แกไม่มีสิทธิ์
มีสิทธิ์
โอเคได้
เดินเร็วน่ะต้นน้ำ
อะไรเนี่ยมันกดออกไม่ได้แล้วไอ้นี่คืออะไร
มาเดี๋ยวน้องกดออกให้
ทำไง
อัดอยู่ไหม
โอ้ขอบคุณมากก็เมฆอัดอยู่ ไม่ โอเค
ได้
เราจะไม่พูดมากนะคะเพราะว่าตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้วผมไม่รู้ อุ้ยอุ้ยเกรงกลัว
ไม่นะไม่นะ
เกรงกลัวอาการเกรงกลัวมันสักนิ่นสักงอ
งั้นเดี๋ยวน้องยกไอ้อันนี้เอาละกัน
ไอ้นี่นะที่แกพูดมาถึงอะไรเร็วๆ ที่เกรงกลัวมากเลยเนี่ยสแก สแก
เมื่อกี้ได้ยินเสียงน้องตดไหม
โอ้ยไม่โอ้ยไม่อย่าไอ้ไม่ไออย่าไปตีคนอื่นมั่วซั่วนะไม่งั้นแกก็จะ โดนจระเข้แม่น้ำเค็มกัดแทะ
ไหนเนี่ย ไอ้นี่เหรอ
<laughs> ไอได้ <laughs> ฮ่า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 หัวเราะ
ไอ้ไก่
แลกติ้งฮ่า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 โอ้ลืมไปฉันต้องเซล
ไอ้ทำเป็นกล้ามมีเยอะ
สรุปกล้ามมันเยอะไหม
ไม่ นี่ไงมันไก่จะตาย
เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวมันเติบโตแล้วมันก็จะมากัดแทะแกคืนนะโอ้
ไม่มันไม่มีวัน
ผมก็แค่เป็นคนที่ค่อนข้างเกรงกลัวนะวันนี้ก็
น้องจะยกรถไอ้สีดำปือ รถตำรวจ
วันนี้ แล้วรถตำรวจหรือว่าหลวดตำรวจ
รถตำรวจ
เออดี
เนี่ยต้นน้ำ
โอ้ ก็แม่แกไปขโมยจาก KSI มาเหรอ ไม่ใช่ดิไหนขอดูหน่อย อยู่นิ่งๆกัน สวัสดี
ตอนที่น้องเพิ่งเล่นน่ะน้องยกตู้เย็นแล้วน้องจะตัวใหญ่แล้วน้องก็ชอบมาหาเรื่องไอ้ตัวเนี้ย
สรุปโอ้ยโสติงโสติง lion is a lion
รู้สึกไม่ไหว
แล้วแกก็ตายใช่ไหม
รู้สึกต้องการ
ต้องการอะไร
ค่ะ เฮ้ยจะเอารถ
โอ้ไม่แกไม่แกจะฆ่ามั่วซั่วไปได้ไม่ได้นะ
ได้ส
ไม่ได้แกไม่มีสิทธิ์
ิ มีสิ
บางทีแกอาจจะโดนตัวเล็กกัดขาแล้วก็เหวี่ยงแกเป็นจอห์นซีน่ากันเลยก็ได้นะที่เห็นแกดูเมื่อเช้าอยู่ พี่เห็นนะว่าแกดู เราจะเป็นสายรักสงบนะฮะเราจะไม่บูลลี่ใครเหมือนไอ้กระเมฆนะฮะ ไม่ก็เหมือนใครสักคนที่กำลังกรีดร้องด้วยความบ้าคลั่ง
มันมีไอ้ตัวหนึ่งอะ จะย้ายแม่จะย้ายอันนี้ไหมต้นน้ำ
ย้ายเซิร์ฟ
อ่ะฮะ
ไม่เป็นไรฉันอยู่เพื่อนที่นี่สงบดี
ไม่ต้นน้ำอีกเซิร์ฟสงบ
ไม่
มันจะมีไอ้ตัวหนึ่งไงมันชอบฆ่าน้องอยู่ได้
แกก็พยายามทำให้เป็นคนกระจอกเข้าไว้สิกะเมก พยายามแบบฉันเป็นคนตัวใหญ่และแกไม่ใช่ดิแบบฉันเป็นคนตัวเล็กฉันช่วยอะไรคนอื่นไม่ได้อะ blah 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 โอ้ยต้นน้ำถูกใจสิ่งนี้โต๊ะมันคือโต๊ะ it's a table
โอ้ย
ไหนๆก็มาซื้อแล้วโอ้
โอ้ย yeah
เท่าไหร่300ไม่400เลยล่ะ
น้องยกอะไรดีนะ
งั้นไม่พี่อยากถามว่าไอ้พวกนี้มันกรีดร้องอะไรขนาดเนี่ยมันไปเจ็บปวดอะไรมา
ใครมันชกน้อง
เราจะมาซื้อสัก
ไอ้ตัวนี้อีกแล้วเนี่ย
2 ล้านเลยเหรอ เอ้ยเยอะไป
อะไร2 ล้าน
ไม่มีอะไรกันไหม
เดี๋ยวน้องจะซื้อให้น้องมีเงินอยู่เยอะเลย
โอ้โห โอเค วันนี้ก็จะไม่พูดอะไรมากนะบอกแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ขยายเราต้องซูมนะฮะ
โอ้ย
ไอ้กระเมกเดี๋ยวติดเหลือง อย่าพูดติด เหลืองที่
Oh no.
ไอ้นั่นยิ่งติดเหลืองกว่า ขยายใหญ่
Oh no.
เหมือนเกตร่อย
Oh no. Oh no.
เย้
Oh my god.
แล้วเราก็จะเอาฉากมาใส่
Oh no.
อะไร
Oh no.
เอ้ย rank up แล้วกลายเป็นอะไรเนี่ย
ไก่กระจอก
strong กลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง
เนี่ยแล้วของน้องคืออะไรเหรอต้นน้ำอ่านให้ดู
เป็น ครอนอสคืออะไรวะ คือมันคืออะไรใครรู้ก็บอกด้วยนะครับสำหรับพี่ๆหรือน้องๆที่รู้จัก
ทานอส มันคือทานอส
แล้วก็8,000 sub แล้ว happy จังแล้วก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะไม่ได้เปลี่ยนหน้าปกเพราะว่า คืองานเยอะและวันอาทิตย์เรียนพิเศษ และการบ้านก็ไม่ต้องถาม
ล้านล้าน
โอ้ก็ไม่พี่เห็นแกแล้วนั่นแกใช่ไหมก็ไม่
ไหน
ไอคนที่ถือฮอลคอตอนะ เฮลิคอปเตอร์นั่นน่ะ
ไออีอเอ
นี่มีสิบใครใช่ไหมไปเลย
มีลิฟสลับเครื่องกันลองเล่นดูไหม
ไม่พี่ไม่อยาก
โอ้
ปฏิเสธแบบรุนแรง อันต่อไป44 45ไปเลย
น้องอยากสลับเครื่องเล่นกันอะ
โอเควันนี้ก็จะ ไม่มีอะไรมากนะเราจะ ยกโต๊ะ
ตอนนั้นน้องอยากเล่นเครื่องนี้
ทำไม
เล่นเครื่องนี้แล้วมัน
ไม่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 ก็ไม่เราจะไม่สลับเครื่อง
โอ้น้องขอลองเล่น
เราจะไม่สลับเครื่องกันแกแข็งแกร่งกว่าฉันหลายเท่าแล้วก็ไม่อย่า
โอ้
คลิปเสร็จยัง
ไม่อย่า
โอ้น้องอยากลองเล่นเครื่องนี้อ่ะ
ทำคลิปเสร็จยัง
ถ่ายอยู่เนี่ยไปนาทีแล้วโอเคน่าจะถึงเวลาหรือยังไม่รู้
เดี๋ยวเจอกันใหม่บอก
โอเคงั้นนะ
เฮ้ยน้องขอเล่น
อยากดูต่อก็
โอ้เดี๋ยวก่อนนะเป็นอะไร
โอ้อยากเล่น
เดี๋ยวฉากแกพูดมาเลยพี่ตัดฉากเลย
จะเล่น
โอเค ไหนๆก็จะไอ้เมฆมันก็จะไอ้นี่แหละโอเคเราจะมาสำรวจก่อน ตรงนี้ก็เหมือนเดิมขยายแมปหรือเปล่าหรือว่าผมคิดไปเอง
ไม่ไหว
หรือผมคิดไปเองหรือว่ามันขยายแมป ไม่รู้น่าจะคิดไปเอง แล้วก็ของขวัญวันคริสต์มาสโอ้โห โอ้ไอเมฆยา โอ้ no mamma mia จะโดนแกทำร้ายดังนั้นอะโตไปแกตายเนี่ยก็เมฆ แกเหยียบพ่อเหยียบแม่เท้าแกจะใหญ่เท่า รถไฟ อะไรวะโอ้ไหนๆก็ตังก็ครบแล้ว เราจะมายกเตียงกันโอเคก่อนลาเราต้องยกเตียงก่อน
มันจะเกมยังไงเกมอย่างเงี้ย
โอ้ เกมมันเนี่ยเกมเนี่ย
ตอน
เฮ้ยอันต่อไปเท่าไหร่ 75เอาไม่มีเลย
นั้นบอกว่าโอ้ทำไม นี่เดี๋ยวหักนิ้วก้อยให้ดูนะทุกคนฟัง
ยกเตียง
ไม่ดังนะอีกข้างหนึ่ง
โอ้โหแข็งแกร่ง โอเคสำหรับวันนี้โอ้ไม่นะ
ต้นน้ำหักนิ้วไม่ได้
พวกแชทมาอีกแล้วอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดติดตาม
บาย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 
กดไลค์ and subscribe
and bye bye
ให้มีด้วยโอเค สำหรับวันนี้ก็
and bye bye
บ๊ายบายไอ้แม่แกเงียบได้แล้วก่อนที่ฉันจะลงทันแก
and bye bye
มาก่อนจากกันมาต่อยกันสักตั้ง มา
มาชกน้องให้น้องตายกัน
ก็ไม่มาเจอกันที่หน้า
เนี่ยน้องอยู่ที่สนามมวยปั้มเนี่ย
รูปปั้น มาน่ะเดี๋ยวก่อนแล้วแกมาไม่ได้เลยเนี่ยพี่ไปไม่ได้เดี๋ยวก่อนขอตัดคลิป
เนี่ยน้องอยู่ตรงสนามมวยปั้ม
แล้วไม่ไหวแล้ว ตัดคลิปอยู่นะ ไอ้เมฆในที่สุดแล้วก็เจอกัน ยา
ซากิซากิโด